สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคัคณคำยกเสกสรรราตรีนะครับ แล้วก็ยศกรบุรพานะครับ ที่ไม่สามารถจะไปแข่งขัน ฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรุ่นU23 ปีได้นะครับ ที่ซาอุดิอาระเบียนะซึ่งเป็นรอบสุดท้าย เราต้องเจอกับจีนครับออสเตรเลียแล้วก็อิรักนะครับ ซึ่งเป็นทีมชั้นนำ ของเอเชียนะครับ ต่อ ข้อสงสัยนะ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่า ถ้าเรามาพิจารณาทัวร์นาเมนต์ของU23 เนี่ย ซึ่งเป็นท่านต้องรู้ก่อนนะว่า U23 เนี่ยเป็นทีมสมัครเล่นนะครับเป็นทีม ในลักษณะทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่เป็นทางการของฟีฟ่า นะครับทางเขาเรียกว่าไม่ใช่เมเจอร์ นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อการพัฒนานะ ต้องย้ำนะครับ U23 แม้กระทั่งฟุตบอลโลก U23 ก็เป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อการพัฒนานะ แต่ทีนี้เรามาพิจารณาสิว่า เกรดฟุตบอลอย่างเสกสรรราตรีเนี่ย คัคณะคำยก หรือยศกรบุรพาซึ่งเป็นนักเตะ ที่ล้วนแล้วแต่มาติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว นะครับ เราต้องดูก่อนว่าเกรดฟุตบอลเนี่ย ให้ผมดูยังไงก็ไม่ได้เหนือกว่าเอราวัณ ดูยังไงก็ยังเป็นเกรดฟุตบอลที่ต่ำกว่าจูดเบล ถึงแม้ว่าน้องก็จะคือสตาร์ของU23 ของเรานะ อันนี้อย่าไปมองในเรื่องการด้อยค่านะผมนี่แหละเชียร์เสกสรรราตรี ผมชื่นชมเสกสรรราตรีมาตลอด เราต้องแยกประเด็นก่อนนะ แล้วท่านดูทัวร์นาเมนต์ก่อน การแข่งขันในชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายของ U23 เนี่ย แข่งกันเดือนมกราคม นะครับ ไปจนถึงปลายเดือนเลย เสร็จแล้วก็จะพักเพียง 30 วันนะ 30 กว่าวันคือเดือน กุมภาพันธ์เท่านั้นนะ จากนั้นก็จะเริ่ม A-Match นะครับ1แมตช์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ และจากนั้นก็เป็นเมเจอร์เลยในเดือนมีนาคม ซึ่งในลักษณะนี้ผมจะพูดอะไรให้เพื่อนฟังนะ ถ้าคุณเห็นทีมชาติไทยดึงเสกสรรราตรีคัคณะคำยก หรือยศกรบุรพาขึ้นชุดใหญ่เนี่ย ผมเนี่ยจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในความเคลื่อนไหวตรงจุดนี้ นะครับ และสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือการพยายามดึงจูดเบลกับเอราวัณลงมาชุดU23 โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับการแข่งขัน นะครับในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ในเดือนมีนาคมเลย การที่ นะครับฟังให้ดีนะครับเพื่อน การที่จะให้จูดเบลบินมาจากอังกฤษ ให้เอราวัณบินมาจากฝรั่งเศส ในเดือนมกราคม เพื่อมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์สมัครเล่น มันเป็นการรบกวนอย่างยิ่ง ที่จะเรียกตัวนักเตะทั้งสองคนนี้มาชุดใหญ่ในเดือนมีนาคม และมันเป็นเหตุผลชั้นดีที่จะไม่ให้เอราวัณเล่นชุดใหญ่ และมันจะทำให้นะครับ เกิดการรบกวนต้นสังกัดเขา ที่ดึงมาเล่นในU23ซึ่งมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ นะครับ เหตุผลของการเปิดฤดูกาลนะของต้นสังกัดของนักเตะไทยในU23เราที่ไม่ได้มาร่วม ไม่ได้มาร่วมเล่นเนี่ย มันเป็นเหตุผลรอง ถ้าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยมีหลักการจริงๆอ่ะ จะต้องบอกว่าต้องมาเล่นถ้าไม่เล่นไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่แน่นอนยังไงเราก็ไม่เรียก แต่ถ้าเกิดเดือนมีนาคมเนี่ยนักเตะU23เนี่ยได้ขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ ในขณะที่ไปดึงจูดเบลดึงเอราวัณจากลองจากกิปปี้ทาวเนี่ย มาเล่นU23ในเดือนมกราคม มันเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นท่านลองนึกภาพที่ผมพูดดูสิ ไม่มีนักฟุตบอลในยุโรปคนไหนจะบินมาเดือนมกราเว้นเดือนเดียวแล้วบินมาอีกเดือนมีนาคม บินมาในขณะที่มันไม่ใช่เมเจอร์ บินมาที่จะลดระดับฝีเท้าตัวเองมาเล่นกับทีมU23ของทีมชาติไทยทีมอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าระดับฟุตบอลมันคนละชั้น ถึงมาเล่นกับU23ได้มันก็ไม่เข้ากันเผลอๆจูดเบลกับเอราวัณจะได้นั่งสำรองU23ด้วยซึ่งมันน่าอัปยศที่สุด เป็นการทำลายนักเตะจากยุโรปเราที่สุด เรื่องนี้ผมขอคัดค้านเต็มประตู ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย คุณคิดอะไรนักหนาว่าU23จะต้องชนะจีนชนะออสเตรเลียเพื่อผลงานอะไรของพวกคุณ ทั้งนั้นที่ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นเพียงทัวร์นาเมนต์สมัครเล่น แพ้ก็แพ้ไปสิครับ ให้เด็กได้มีโอกาส หาศูนย์หน้าไม่ได้จริงดึงแคแลนทนอนไนอันคุณจะเป็นดอง แคแลนไว้ทำไมในU20อ่ะคุณจะดองเด็กไว้ทำไม มันหมดแล้วละศูนย์หน้าทีมชาติไทยอ่ะผมพูดไปกี่ครั้งแล้วแคแลนทนอนไลอัน นะครับ ดึงขึ้นมาได้แล้วดึงขึ้นมาพร้อมจะเหนือได้แล้วเขาคือนักเตะที่มีฟอร์มดีที่สุดในU20แต่พวกคุณมันอะไรนักหนาคุณรังเกียจคุณไม่ชอบเด็กลูกครึ่ง คุณทำแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอาคุณพระคินคุณไปว่างั้นได้ยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะพูดกันแบบ ผมสามารถจะพูดได้แล้วผมไม่พูดเรื่องนี้เลย แต่ผมดูมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันมีแง่มีมุมเกี่ยวกับเด็ก เราที่อยู่ในยุโรปมาตลอด นะครับ และแง่มุมนี้ผมไม่ได้เชียร์เอราวัณไม่ได้เชียร์จูดเบล ไม่ได้เชียร์นักเตะที่อยู่ในยุโรปนะ แต่ผมดูแล้วเนี่ย ดูยังไงยังไงเนี่ยมันเป็นการดึงตัวแบบสร้างเงื่อนไขในการที่จะไม่ให้เอราวัณติดชุดใหญ่ นะครับ ผมภาวนาอย่าให้กิบบี้ทาวน์เนี่ยลอง ส่งตัวเด็กมาร่วมU23 U23 ต้องแสดงศักยภาพของเด็กไทยในทัวร์นาเมนต์การพัฒนาของเยาวชน จะแพ้จะชนะ ผมต้องกราบเรียนแฟนบอลไทยทุกคนต้องให้กำลังใจน้องๆเขา จะแพ้จะชนะก็ต้องเชียร์ครับ ส่วนนักเตะของเรา3คนที่เป็นตัวแกนหลัก ที่ติดในการเปิดฤดูกาลนะ แต่ละทีมเนี่ยก็มีทั้งเสี่ยงตกชั้นอันนี้เข้าใจ แต่ระดับเกรดฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เศร้าอย่างยิ่ง เราก็รู้ทั้งรู้ว่าแข่งเดือนมกราแล้วมาแข่งเดือนมีนาอีกไม่ได้โดยเฉพาะบินมาจากยุโรป ถ้ามามันทำให้เขาเสียการเล่นกับต้นสังกัดเลย เรื่องแบบนี้ใช้ common sense ธรรมดาดูก็รู้แล้ว ดูก็รู้แล้วถ้าผมเป็นโค้ชทีมชาติหรือผมเป็นคนจัดการบริหารทีม U23 นะ ผมจะนึกถึงเรื่องนี้เลยอ้าวจูดเบลเป็นศูนย์หน้า เป็นศูนย์หน้าตัวดีที่สุดของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย เพราะความคิดเรื่องทีมโปรไม่ได้มีอยู่ในสมองความคิดของผู้บริหารเลยไง เขาจึงไม่ถนอมรักษานักเตะในยุโรปเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่เคยคิดถึงทีมชาติชุดใหญ่คิดแต่ว่า จูดเบลมาU23 พยายามให้มาให้ได้เดือนมีนาคมจูดเบลเอราวัณไม่ต้องมาก็ได้ เราจะได้ดันเอายศกรบุรพาไปยืนศูนย์หน้าแทนจูดเบลไง นะครับเราจะได้ให้โอกาสนักเตะในประเทศเราอะนะครับธีรศักดิ์เผยพิมาย นะครับหรือคนอื่นๆเนี่ยไปยืนหน้าแทน จูดเบลก็ได้ แล้วปีกขวาจะมาทำไมล่ะจะแบงกลับมาแล้วเอราวัณไม่จำเป็น ให้คุณเชิญคุณคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วคุณจะรู้ว่าฟุตบอลไทยจะแย่จะหายนะยังไงคุณคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณดูหมิ่นฝีเท้านักเตะในยุโรปไปเรื่อยๆและอย่าทำทีมโปรและอย่าทำ continuity แล้วบทเรียนอันล้ำค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตปี 2026 และนะครับฟุตบอลไทยเนี่ยจะอยู่ในวังวนความมืดไปอีก50ปี นี่คือบทลงโทษของความดื้อรั้น นี่คือบทลงโทษของความกระทำผิดของพวกคุณน่ะ เราเสียโอกาสไปเป็นปีแล้ว เราดองเอราวัณไว้2ปีแล้ว นะครับ และแน่นอนครับดึงนักเตะจากลีก2ดึงนักเตะจากลีกวัน ดึงนักเตะจากU23 ขึ้นมาจะหมดทั้งทีมแล้ว ในชุดใหญ่ ขึ้นมาแล้วก็ล้มเหลวขึ้นมาแล้วก็ล้มเหลวก็ยังดันทุลังดึงขึ้นมาอีก ด้วยความคิดที่ว่าจะให้เด็กไทยของเราเนี่ย ไปประกาศศักดาขึ้นระดับเอเชียให้ได้ขึ้นไม่ได้เราก็มาพัฒนากันใหม่ โดยที่คุณมองข้ามเมเนสคอกมา มองข้ามพิรวัตรฟินบาวมองข้ามเอราวัณกาดิเย่ มองข้ามซินวาแม็กเซสมองข้ามสกอตคอนไซเบิล มองข้ามเฟลิกพาร์เค คุณไปมุ่งเน้นจูดเบลกับเอริคคาวเท่านั้น และที่แน่ๆจูดเบลก็ไม่เรียกมาด้วย ไปเรียกนักเตะที่มีปัญหา2คนคือจูดเบลกับอีริคาว นักเตะ2คนนี้มีปัญหานะตอนแรกอะ จูดเบลก็อยู่ในช่วงโฟกัสค้าแข้งอยู่ในยุโรป กับลีกในสเปนนะ เอริคาวก็หวังจะติดทีมชาติสวีเดนอยู่ คุณก็โฟกัสอยู่2คนนั่นแหละ แต่นักเตะอย่างเอราวัณเนี่ยมองยังไงยังไงก็มีโปรไฟล์เหนือกว่านักเตะใน T2 T1 หรือU23 เรา แบบเทียบชั้นกันไม่ได้เลย แต่คุณก็กระชากลากถูเอราวัณมาติดU23 ติดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่2ปีจนถึงปีนี้ และนี่ยังมีโครงการจะดึงมาU23 อีก และไม่เคยมีได้ยินข่าวจากอินฟลูเอนเซอร์คนไหนนะสำนักข่าวไหน หรือแม้กระทั่งคนในวงการฟุตบอลคนไหนเลยที่บอกว่าเอราวัณสมควรขึ้นชุดใหญ่ ในขณะที่แฟนบอลทั่วประเทศพูดตลอดว่า เอราวัณต้องขึ้นชุดใหญ่ เอราวัณต้องขึ้นชุดใหญ่เสียงนี้ไม่เคยกระทบหูเลย ถ้าไม่ให้ผมบอกว่าพวกคุณกีดกันนักเตะจากยุโรปแต่ผมเรียกว่าอะไรครับ มันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน แล้วคุณไป drop นักเตะU23 ไว้ด้วยเหตุผลช่วยสโมสรนะครับ พอเดือนมีนาคมแข่งกับเติร์กเมนิสถาน มันก็เป็นเหตุผลชั้นดีที่คุณจะดึงเสกสรรราตรีคณะคำยกขึ้นชุดใหญ่ แล้วมันก็เป็นเหตุผลชั้นดีที่คุณไม่สามารถจะเอาจูดเบลหรือเอราวัณขึ้นชุดใหญ่ได้เพราะการแข่งขันมันกระชั้นชิด เรากำลังทำอะไรกันครับ เราไม่รู้จักทัวร์นาเมนต์ major เราไม่รู้จักทัวร์นาเมนต์ของทีมสมัครเล่นกันเลยเหรอครับ เราไม่รู้ว่านักเตะคนไหนเหรอครับที่ควรจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์ major เราเอาทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นU23 เนี่ย ถึงขั้นต้องเรียกนักเตะจากยุโรปมาเลยเหรอครับ แล้วมันน่าเศร้าที่สุดที่แฟนบอลจำนวนมากก็เห็นด้วยดีใจบอกว่าให้เรียกมาอีกนักเตะจากยุโรป แฟนบอลเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ quality ฟุตบอลไม่รู้จักทัวร์นาเมนต์สมัครเล่น ไปอินกับเรื่องซีเกมไปอินกับU23 ไปอินกับ AFF ให้เอานักเตะอย่างเอราวัณนักเตะจากยุโรปเนี่ย ให้ดึงเข้ามาอีกดึงแอนเดียสคอกมามาอีก ดึงทุกคนที่ผู้สื่อข่าวพูดถึงชื่อ ดึงเข้ามาช่วยU23 นี่มันเป็นความล้าหลังในความคิดที่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปี 2025 วงการฟุตบอลไทยเราคิดกันได้แค่นี้ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมว่าผมเศร้าใจที่สุด และผมจะพูดจนกว่าทุกคนจะเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นกับฟุตบอลไทยเรามาก และเราไม่สามารถให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไปอีกได้ แม้แต่วันเดียวกับวงการฟุตบอลไทย เพราะนี่มันคือความล้มเหลวและความหายนะ ถ้าเกิดเราพลาดฟุตบอลโลกปี 2030 ชะตากรรมนี้ถ้าท่านไปพูดอยู่ในญี่ปุ่น พูดอยู่ในเกาหลี หรือพูดอยู่ในชาติที่เขาเข้าใจเรื่องทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ พูดในประเทศที่เขาเข้าใจเรื่องความสำคัญของทีมชาติเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากที่เรากำลังทำเป็นเล่นเงินทั้งชาติตอนนี้ ไม่รู้ว่าเรื่องที่ผมพูดนี่มันง่าย easy เหลือเกินนะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้รับทราบและเข้าใจตระหนักร่วมกัน และมันจะทำให้ผู้บริหารและผู้จัดการเนี่ยเขาดำเนินการนะครับให้ถูกต้องเสียที หลักการ Core Trinity 4 ข้อที่ผมพูดมาตลอด คือหลักการที่โปร่งใสที่สุด สะอาดและเคลียร์ที่สุด และศักยภาพของเราสามารถไปสู่ระดับเอเชียได้ ท่านอย่าให้ใครหลอกท่านว่าทีมชาติไทยเนี่ยจมอยู่ในอาเซียนไม่มีทางไปเอเชียได้อย่าให้ใครหลอกท่านเด็ดขาด ผู้คนเหล่านั้นโกหกท่าน ท่านฟังผมไม่ดีนะผู้คนเหล่านั้นโกหกท่านและโกหกท่านมาหลายปีแล้ว ท่านฟังสิ่งที่ผมพูดนี่แหละ ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยทัศนคติที่ตรงทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมรับปากเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมคิดรอบคอบแล้ว และมีหลักการมากเพียงพอในการที่จะสื่อสารให้ท่านทราบ ว่าฟุตบอลไทยเราเนี่ยมีสิทธิ์ไปฟุตบอลโลกปี 2030 สูงมาก ด้วยวิธีการทำ Core Trinity และ Project DNA และเราต้องเข้าใจหลักการทัศนคติ แล้วก็ปรัชญาของเรื่องพีระมิดสองยอด ซึ่งมันไม่ยากอะไรเลย แต่เพียงแต่ว่าท่านได้รับข้อมูลข่าวสาร ที่อยู่ในที่ตรงกันข้ามกับผมเยอะมากเกินไปทำให้ท่านไม่สามารถจะเข้าใจเรื่องง่ายๆ และถูกต้องได้ และเราก็ยังมาเชียร์ให้ดึงเอราวันดึงจูดเบลมาติดU23 เพราะท่านไม่รู้จักทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นและทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ ว่ามันสำคัญต่อชะตากรรมของฟุตบอลไทยเราอย่างไร ในอนาคต 10 ปีข้างหน้าเนี่ย มันสำคัญอย่างไรต่ออนาคตของทีมชาติไทยในการพัฒนาเยาวชน มันสำคัญอย่างไรต่อเม็ดเงินและความเจริญก้าวหน้าในวงการฟุตบอลไทย ท่านจะต้องรู้ให้ได้นะครับ ช่วยกันฟังช่วยกันกดติดตาม เดี๋ยวผมจะขยายให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวท่านจะรู้เอง และถ้าเกิดท่านมารู้สมมติว่าเดือนนี้เดือนธันวาคม ท่านมาเข้าใจเรื่อง Core Trinity ตอนเดือนเมษายนปีหน้า ผมบอกไว้เลยท่านแทบจะนั่งร้องไห้เลยว่าทำไมฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้มานานละทำไมฉันไม่รู้เรื่อง Core Trinity มาแต่ปีที่แล้ว นี่เราพลาดมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย เราพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตอนนี้นักเตะในยุโรปเราเหลือกี่คน นักเตะทีมโปรเราเหลือกี่คน ที่สโมสรเขาไม่ห้าม เราเหลือนักเตะที่พอมีความหวังไปบอลโลกกี่คนตอนนี้ คุณอย่ามาฟูมฟายตอนนั้นนะครับ คุณเห็นผมพูดแรงๆเนี่ย เราเข้าวิกฤตมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมกันยายน กรกฎาสิงหากันยาตั้งแต่เดือน3เดือนที่ ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่ กรกฎาแล้วครับ เราเข้าวิกฤตมาแล้ว จนถึงวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเรามีวิกฤต เราเข้าวิกฤตมาครึ่งปีแล้วณวันนี้เรายังไม่รู้ว่าฟุตบอลไทยเข้าขั้นวิกฤต วิกฤตตรงนี้จะส่งผลไปถึงปี 2030 และฟุตบอลภายในเราจะล้มระเนระนาดไปหมด เพราะเวียดนาม มาเลอินโดนีเซีย แม้กระทั่งสิงคโปร์และฟิลิปปินส์ เขาจะไม่ปราณีคุณเลย เราอาจจะไม่ได้แพ้หลุดลุ่ย แต่เราจะพลาดแชมป์กาวรูดบนปีนี้ นะครับ passion เด็กเราจะทรุดลง คุณฟังความทำนายผมไม่ดีนะ เด็กในไทยจะ passion ทรุดลง ไม่มีแรงบันดาลใจขับดันตัวเองขึ้นไปสู่ระดับลีกอาชีพ เพราะที่นั่ง ฝีเท้าการเล่นในไทยลีก จะทิ้งห่างเด็กไทยไปทุกที เพราะนะครับโควต้าต่างประเทศจะเข้ามา เด็กไทยจะเคว้งคว้างไม่รู้จะพัฒนาตัวเองยังไง เพราะทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เละเป็นโจ๊ก ไม่มีแรงบันดาลใจ และทีมชาติไทยก็จะหายไปในกลีบเมฆ ไม่มีสิทธิ์จะฟื้นและไม่รู้จะฟื้นยังไงด้วย และเราจะพลาดซีเกมและพลาด AFF อีกซ้ำๆซ้ำๆและในที่สุด ปีหน้า ranking ฟีฟ่าเราจะร่วงกาวรูด ถึงแม้ว่าแอนโทนีฮัดสันจะพยายามดึงนักเตะที่ดีขนาดไหนขึ้นมาในทีม แต่การผิดศีลในคอร์เทนตี้ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ด้วยการไปดึงนักเตะที่ศักยภาพไม่พอขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ และไปปฏิเสธและสร้างเงื่อนไขเป็นประเด็นปัญหานะให้กับนักเตะในยุโรปซึ่งเป็นทีมโปรของเรา ถึงจะดึงเข้ามาติดทีมชาติก็ลุ่มๆดอนๆเพราะคอร์เทนตี้ข้อที่ 2 ไม่ได้สร้าง ทัศนคติองค์รวมของฟุตบอลไม่มี ฟุตบอล family ไม่เกิดขึ้น เพราะช่องผมเนี่ยพูดมาเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ก็ยังไม่สามารถจะ ทำให้กลายเป็น เสียงที่ทำให้ผู้คนเข้าใจจำนวนมากได้ ผมใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ผมใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด คนที่ติดตามช่องผมมาจะรู้ ว่าผมพยายามแค่ไหนในการช่วยชีวิตของช้างศึก มาทั้งปี แต่คนไทยจำนวนนับแสนนับล้านคนกลับยังสนุกสนานไม่รู้เรื่อง มันคงจะเป็นเรื่องช็อกของวงการน่ะ ที่ทีม U23 U22 เราเนี่ยล้มเหลวในซีเกม มันคงจะเป็นเรื่องช็อกนะที่เราพลาดแชมป์คิงคัพ และเราก็ไปแพ้เติร์กเมนิสถานที่บ้านเขา และเราก็ไปแพ้เวียดนามในการพลาดแชมป์ AFF บางคนอาจจะบอกว่าช่องภคินเนี่ยทำนายหนักเกินไป ทีมชาติไทยเรายังไงก็ไปได้ ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ฟังผมให้ดีๆนะ ผมพูดมากี่ครั้งแล้วฟุตบอลบนโลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว และฟุตบอลในอาเซียนก็เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ต่อไปนี้ทุกชาติเขาจะไม่ปราณีคุณ ถ้าคุณไม่ยอมทำ continuity นะ คุณยังใช้วิธีการเดิมๆเนี่ย passion เด็กของเราเนี่ยจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลกระทบขึ้นมาแม้คุณจะใช้นะโค้ชจากเยอรมันมาฝึกเด็ก U17 ของเรา นะครับ ก็ยังไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ครับ ไม่มีทาง ผมดูแล้วก็เคิลเนี่ย ไม่ได้ปั้นเด็กเราถึงขั้น DNA อยู่ในรูปแบบฟอร์มการเล่นเท่านั้น ถึงแม้ว่าเด็กจะถูกปลูกฝังในระดับ DNA ขึ้นมาสู่ U20 U23 ก็จะมาเสียคนอีก เพราะด้านบนของเราไม่มี continuity รองรับในการพัฒนาเยาวชน ไม่มีอุดมคติเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ DNA พังพินาศทั้งระบบครับ เสร็จแล้วที่มันเศร้ากว่านั้นคือทีมชาติชุดใหญ่เราไม่มีทีมโปร เพราะเรามัวห่วงแต่ดันเด็กของเราภายในขึ้นชุดใหญ่ และพยายามกีดกันเด็กจากยุโรป สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมจะบอกไว้ให้นะ สภาพการฟุตบอลในย่านอาเซียนหรือแม้กระทั่งเอเชียเนี่ย เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ไม่มีทีมอ่อนๆให้เราบีบกินอีกแล้ว เราจะแพ้แม้กระทั่งสปป.ลาวในปีหน้า ถ้าท่านไม่เชื่อคำทำนายผมท่านรอดูให้ดีก็แล้วกัน จะหวังคิดว่ายังไงแอนโทนีฮัดสันก็ดึงนักเตะแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นมา แต่คำว่าแข็งแกร่งแต่ไม่มีทิศทางและปรัชญา และเป็นปรัชญาที่ผิดเนี่ย ผมคิดว่ายังไงก็พังครับ มีทางออกทางเดียวครับทำ continuity และเอาหลักการที่ผมพูดนี่ไปใช้เสีย ถ้าไม่รีบทำตอนนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอก ท่านมารู้ในปีหน้ามันก็สายเกินไปแล้วครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมช่องภคินถึงพูดแรง เพราะผมพยายามจะช่วยชีวิตช้างศึกไว้ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายของช้างศึกครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลย ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ เงินใครมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักแต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าคลิปโบใบค่าที่เรามาตับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาฮอนฮอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามครัวเทรนนี้มีระดับฟุตบอลคุณ top เอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทาง อย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักเตะระดับโลกอย่าไปอุปปาโลกนักเตะสมัครเล่นชีกดชีเกณยักษ์เตะสมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่บนระดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กาอย่าหอยหอ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนีมีระดับฟุตบอลคุณ Top เอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์